เมืองที่นี่นะครับ จะอยู่ข้างล่างบนหัวเสา ศาลหลักเมืองที่นี่เป็นองค์พระพิฆเนศ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมชัยยาวันนี้จะพาท่านผู้ชม มากราบสักการะ ศาลหลักเมืองอันศักดิ์สิทธิ์ของ อาชาวพระประแดงและชาวสมุทรปราการ โดยมาวันนี้ก็มีความโชคดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเจอกับคุณ ลุง สุพจน์ลิขิตจิตถะท่านเป็นประธานศาลหลักเมือง พระประแดงนะครับ ปัจจุบันตั้งอยู่ที่เทศบาลเมืองพระประแดงถนนนครเขื่อนขันธ์ พระประแดง ตำบลตลาดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับติดกับที่ว่าการอำเภอนะครับ เมื่อเข้ามาด้านในนะครับนะข้างด้านหน้าจะมีรูปปั้นท่านท้าววิรูปักษ์แล้วก็อีกรูปปั้นหนึ่งก็จะเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับนะ ครับ ผู้ชมครับสำหรับศาลหลักเมืองแห่งนี้เป็นศาลหลักเมืองที่เก่าแก่ มีอายุมากกว่าสองร้อยปีนะครับแล้วก็ ถูกสร้างขึ้นในวันศุกร์ที่สองเดือนมิถุนายนพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบแปด นะครับนะ ซึ่งในสมัยนั้น เมื่อก่อนนี้อำเภอยังมีฐานะเป็นเมืองอยู่นะ ศาลหลักเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมาตั้งแต่ครั้ง สมัยรัชกาลที่สองนะครับ ซึ่ง ได้อัญเชิญ องค์พระพิฆเนศมาประดิษฐานบนยอดเสาหลักเมืองพร้อมทั้งสร้าง ศาลประจำเมืองขึ้นตามโบราณราชประเพณี โดยมีลักษณะศาลเจ้า เป็นศาลเจ้ามีลักษณะแบบจีน ซึ่งถือว่าเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นศาลเจ้าแห่งเดียวที่มีพระพิฆเนศอยู่บนยอดเสา ก่อนอื่นจะพาท่านผู้ชมไปพบกับท่านลิขิตผู้ดูแลศาล ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็จะให้คุณลุงนะครับเล่าให้ฟังถึงประวัติความเป็นมาของ พระพิฆเนศนะครับเสาหัวเสาพระพิฆเนศซึ่งต่างจากที่อื่นมากนะครับอันนี้คือถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ไม่มีที่ใดในประเทศไทยเลยนะครับเป็นที่นี่มีที่นี่แห่งเดียวนะครับนะเดี๋ยวให้คุณลุงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ เสาหลักเมืองที่นี่นะครับ จะอยู่ข้างล่างบนหัวเสา ศาลหลักเมืองที่นี่เป็นองค์พระพิฆเนศ ที่อื่นเขาจะเป็นหัวขุนเป็นอะไรต่างๆนานาประจำอย่างนครศรีธรรมราชก็คงจะเป็นพ่อจตุคามรามเทพอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่สถานที่อันนี้ท่านนั่งอยู่ บนเสาหลักเมือง
คือคือตรงตรงที่ท่านนั่งอยู่เนี่ยเป็นเสาหลักเมืองเลยใช่ไหมครับคุณลุงครับ
ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
คือมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองใช่ไหมครับคุณลุงครับ
ครับใช่
ผมจำได้ว่าพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบแปดครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
นี่ก็คือศาลหลักเมืองที่เก่าแก่ที่พวกเราชาวสมุทรปราการและ ศาสนิกชนทั้งหลายนะครับที่ มีความเคารพบูชานะครับ
ชมครับหากเข้ามาด้านในเราก็จะเห็น อองค์พระพิฆเนศนะครับซึ่ง ภายในศาลหลักเมืองนั้นก็จะเป็นรูปหล่อ องค์พระพิฆเนศที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ประดิษฐานอยู่บนบุษบก แบบไทยมีลักษณะเป็นพระพิฆเนศศิลา มีสีพระกร ทรงประทับอยู่บนฐานบัวหงาย และมีความงดงามแบบเรียบง่ายเนื่องจากองค์ พระพิฆเนศไม่มีเครื่องประดับใดๆหรือมีลวดลายใดๆนะครับ และ เสาหลักเมืองนั้นเราก็จะไม่ปรากฏเห็นนะครับเนื่องจากว่า องค์พระพิฆเนศนี้ ตั้งอยู่บน หัวเสานะครับนะซึ่งลักษณะเสาก็จะเป็นเสาก่อด้วยอิฐ ถือปูนทรงสี่เหลี่ยมนะครับ สำหรับหลักเมืองพระประแดงนั้น บางคนก็เรียกว่าศาลหลักเมืองนครเขื่อนขันธ์นะครับบางคนก็เรียกว่าศาลหลักเมืองปากลัด สร้างด้วยเสาก่ออิฐถือปูนโบราณซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สำคัญอีกแห่งหนึ่งของชาวเมืองที่นับถือเป็นอย่างมากนะครับ เสาหลักเมืองพระประแดงนั้นมีความพิเศษก็คือมีเทวรูปของพระพิฆเนศ สถิตอยู่บนยอดเสาหลักเมือง ซึ่งประเพณี ในลัทธิ พราหมณ์ในประเทศอินเดียเป็นอยู่ในบริเวณของ อำเภอเมืองพระประแดงซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ มีลักษณะ ผสมผสาน หลากหลายวัฒนธรรม นะครับ ท่านผู้ชมครับภายในยังมี หัวจระเข้ อีกห้าหัวซึ่งเป็นจระเข้ครอบครัวนะครับนะ ซึ่งมีเรื่องเล่าอัศจรรย์ที่เล่าว่าในสมัยนั้นได้มีจระเข้ห้าตัวพ่อแม่ลูกว่ายทวนแม่น้ำเจ้าพระยามายังบริเวณปริมณฑลพิธี แล้วก็มาขาดใจตาย ในฝั่งแม่น้ำชาวบ้านทั้งหลายเห็นเหตุการณ์ จึงเชื่อว่าจระเข้ทั้งห้าตัวนี้ยอมพลี ชีวิตเพื่อบูชาเสาหลักเมือง จึงได้ทำการตัดหัวจระเข้นำขึ้นมาตั้งไว้บนศาลหลักเมืองพระประแดงซึ่งปัจจุบันนี้เราก็จะเห็น หัวจระเข้อยู่บริเวณที่ ข้างๆกับเสาหลักเมืองนะครับเป็นจระเข้ห้าหัว เรียงตามขนาดนะเหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ
อ่าครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะสอบถามคุณลุงสุพจน์นะครับซึ่งเป็นผู้ที่ ดูแลศาลหลักเมืองพระประแดงของเรานะครับนะท่านก็อยู่กับศาลหลักเมืองมานานแล้วก็เป็นผู้มีความรู้ได้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ ตรงศีรษะจระเข้นะครับทั้งห้าตัวนะครับนะความเป็นมาอย่างไรเดี๋ยวให้ลุงเล่าให้ฟังหน่อยนะครับผม
เนี่ยตอนที่สร้างศาลหลักเมืองเนี่ย จระเข้นี่นะครับตอนนี้มีอยู่ห้าหัว ตามนั้นสมัยก่อนแล้วมีอยู่เกือบเกือบสิบครับ ก็ตอนวันที่ปักหลักเสาหลักเมืองเนี่ยจระเข้เหล่านี้ ว่ายน้ำมาที่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วมาเกยตื้นที่นั่น เสียอาปิดชีวิตตัวเองเพื่อถวายเป็นบริวารขององค์เจ้าพ่อหลักเมือง ตอนนี้ เหลืออยู่ห้าหัวนะครับ เพราะว่ามันก็มีการแตกหักอะไรไปมั่ง ครับ
คือจากเดิมนี่มีมีหลายตัวนะครับนะแต่ว่าแต่ที่เหลือมาก็คือประมาณห้าตัวนะครับคุณลุงครับครับ
หลายตัวหลายตัวหลายตัว ครับตอนนี้เหลือห้าหัวห้าหัวนะครับ
ครับแล้วก็ในส่วนของตรงตรงนี้คุณลุงครับเป็นเป็นอ่ารูปบูชา
พระแม่ลักษมี
ของ เอาพระแม่ลักษมีซึ่ง
นี่ไง
ประทานโชคลาภใช่ไหมครับ
ใช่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 
ถ้าถ้าท่านใดจะมาขอขอโชคขอลาภนะเจ้าแม่ศรีมหาลักษมีนะครับนะ
ครับครับครับ
ก็มาขอโชคขอลาภนะครับได้ตรงนี้นะครับนะครับ
ถูกต้องถูกต้องครับ แล้วเราก็มีบทบูชา
ครับ
แล้วก็สำหรับท่านที่มาขอ ขายที่นะครับ
อ๋อ
ขอได้หลายๆอย่างเลยเดี๋ยวเรามีหนังสือให้ดูนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เวลาประสบความสำเร็จ
ครับ
ก็ตรงนี้ต้องซื้อไก่สดๆห้าตัวมาถวายท่านหมูห้าชิ้นนะครับตามประวัตินี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็มีคนขอสำเร็จไปเยอะแล้ว
ครับ ครับคือตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นที่ขอโชคขอลาภอย่างเช่นลุงท่านเล่าให้ฟังก็คือว่า ถ้าใครมาขอโชคขอลาภขายที่ขายทางนะครับนะแล้วก็
เรื่องความรักอะไรมีทั้งนั้นที่มา
อ่า อ่าเรื่อง
อ่า
ครับทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องอ่าโชคลาภนะการค้าการขายนะครับนะก็มาตรงนี้นะครับนะครับก็มีไก่ห้าตัวใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ไก่สดนะครับ
อ๋อ
มาแก้บนมาแก้บนอ่ะ ไม่ต้องต้มสดสด
อ๋อตอนนี้ต้องเป็นไก่สดๆนะครับ
หมูห้าชิ้นมีเฉพาะตรงนี้
ครับ เออเฉพาะตรงนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ครับผู้ชมครับนอกจากหัวจระเข้แล้วด้านบนที่บูชาก็จะเป็นพระแม่ ลักษมีซึ่งเป็นมหาเทวีแห่งความมั่งคั่งแห่งความร่ำรวย เป็นเทพนารีแห่งความอุดมสมบูรณ์และความรัก ดังนั้นการขอพรจะขอให้ความสำเร็จในธุรกิจการงานหรือความสุขสบายภายในครอบครัวก็ได้นะครับนี่คือพระแม่ลักษมี ครับท่านผู้ชมครับนอกจากนี้ยังมีองค์จตุคามรามเทพ ซึ่ง เป็นเทพที่ได้รับความนับถือและยกย่องอย่างกว้างขวาง โดยเชื่อว่าทรงมีฤทธานุภาพ ในทุกๆด้าน ตามจารึก ของชาวศรีวิชัยได้บอกว่ามีอานุภาพดุจดังพระอาทิตย์และพระจันทร์ที่กำจัดความมืดมัว ของโลก การขออธิษฐานนั้นทำได้โดยการทำเงื่อนไขสามประการคือ หนึ่ง อธิษฐานในสิ่งที่เป็นไปได้โดยไม่ขัดต่อศีลธรรม สอง เมื่อได้รับสิ่งหวังแล้วต้องรักษาสัจจะที่ให้ไว้กับพระองค์ สาม ควรสร้างกุศลกรรมถวายแด่องค์จตุคามรามเทพ แต่สิ่งที่สำคัญก็คืออย่า ลำพังเพียงอธิษฐานต้องสร้างกุศลกรรมให้แก่ตนเองให้ครบทุกด้านด้วย คือมีทานมีศีลและบำเพ็ญภาวนา อันนี้ก็จะประสบความสำเร็จดังที่เราปรารถนาทุกประการนะครับ นี่ก็คือองค์จตุคามที่อยู่ในศาลหลัก ท่านผู้ชมครับ ต่อมาข้างๆกันก็จะเป็นหนู มุสิกะ ซึ่งเป็นบริวารของพระพิฆเนศนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้รู้จัก โดยการแนะนำของท่าน สุพจน์นะครับ ขอเชิญพบกับท่านสุพจน์
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มาที่ ตรงหนูนะครับ ตรงหนูซึ่งเดี๋ยวคุณลุงจะอธิบายให้ฟังนะครับนะครับ
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นหนูศักดิ์สิทธิ์ เป็นบริวารขององค์พระพิฆเนศ ท่านมากระซิบขอนะครับ ขอได้เรื่องเดียว ถ้าประสบความสำเร็จแล้ว ซื้อน้ำดงน้ำแดงนะครับดอกไอเม็ดทานตะวัน ถั่วเธอเนี่ยที่หนูชอบทานอ่ะ มาถวายท่าน เวลาขอก็ต้อง แบบนี้นะครับ
ทำยังไงครับ อ่าเวลาขอนะครับ เดี๋ยวคุณลุงเขาสาธิตให้ดูนะครับนะก็ กระซิบอย่างเงี้ยครับ ครับอ๋อต้องมือขวาปิดอย่างนี้นะครับ กระซิบว่าอ่าครับ อ่าครับ ก็คืออยาก ครับกระซิบเบาๆนะครับนะแล้วก็ อ่าเป็นเป็นเรื่องของเราเนาะครับ <laughs> เดี๋ยวโชคลาภเป็นของเราเองครับครับ ครับคุณลุงครับ ครับตรงนี้ก็เป็นหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับนะก็สามารถมาไหว้สักการะได้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็มีการ ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ว่าคำถวายนะครับ ท่านที่จะมา ขอโชคขอลาภซึ่งเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราชาวสมุทรปราการให้ความเคารพ และบูชานะครับในเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับนะก็หากท่านผู้ชมนะครับนะจะมาไหว้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ถัดมาท่านผู้ชมก็จะเป็น พระแม่กวนอิม ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์แห่งความเมตตากรุณาที่ผู้คนนับถือกันมาก เนื่องจากเป็นเทพเจ้าที่มีความอ่อนโยนชอบช่วยเหลือมนุษย์อยู่เสมอ เปรียบได้กับความรักของแม่ที่มีต่อลูก ดังนั้นท่านที่ติดขัดทุกข์ใจไม่สบายใจในเรื่องการงานความรักโชคลาภ ก็มาขอ โชคขอลาภขอสุขภาพได้ที่พระแม่กวนอิมนะครับ
นี่ก็คือศาลหลักเมืองที่เก่าแก่ที่พวกเราชาวสมุทรปราการและ ศาสนิกชนทั้งหลายนะครับที่ มีความเคารพบูชานะครับก็ขอ ขอเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวก็ให้คุณลุงเขาบอก ผู้ที่จะมาไหว้นะครับนะ มาได้ยังไงบ้างนะครับ
ถ้าท่านมาจากฝั่งสำโรงใช่ไหม ท่านก็ข้ามเรือมาแล้วก็เดินตรงมาจะเห็นอำเภอพระประแดงเนี่ยอยู่ติดกับอำเภอพระประแดง สำหรับท่านที่มาจาก กรุงเทพถ้านั่งรถเมล์มาก็สายแปดสอง สายในก็นั่งรถสายหกเข้ามาท่านจะเห็นซุ้มหน้าประตูที่ศาลหลักเมืองพระประแดง อยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ฝั่งอำเภอพระประแดงนะครับ
คุณลุงพจน์นะครับนะก็ขอขอบคุณมากครับที่ให้คำแนะนำนะครับนะท่านผู้ชมมา ไหว้ศาลมาเจอลุงลุงก็จะมีคำแนะนำดีๆนะครับนะให้กับท่านผู้ชมนะครับนะมาเจอลุงก็อย่าลืมมาทักทายนะครับนะก็ขอขอบคุณคุณลุงมากครับขอบคุณมากสวัสดีครับผมสวัสดีครับ